และในวิดีโอนี้คือการรีวิวหูฟังตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งถอยมาครับ หูฟัง Transformer ครับ รอบนี้ผมจัดเป็นสีดำมาครับตัวก่อนเป็นสีเหลืองแบบเดิมไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเบื่อนะครับ นี่เอาตัวใหม่มา สีดำดุดันมาครับ Transformer ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมมะลิตัวแสบนะครับไม่จบไม่สิ้นครับหูฟังครับถอยใหม่มาเรื่อยๆครับคือมันเจอตัวเฟี้ยวๆแบบนี้ก็อดใจไม่ได้ที่จะได้มาใช่ไหมล่ะครับอย่างน้อยเราไม่ได้ใช้ก็สะสมก็ดีกล่องมันเท่ครับตัวนี้อย่างที่เห็นไปนะครับมันคือธีมของ Transformer นะครับยังไม่เห็นสิผมยังไม่ได้แกะกล่องให้ดูเลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องดูของข้างในทดลองใช้จริงและดูสเปคของเขากันดีกว่านะครับนี่เพิ่งได้มาสดร้อนๆเห็นไหมครับพลาสติกที่หุ้มยังไม่ได้แกะเลยจะมาเห็นพร้อมกับเพื่อนๆตอนนี้เลยครับมาครับแกะกันสดๆร้อนๆที่นี่ที่แรกของบ้านผมเลยนะครับถ้าคนอื่นแกะก็จะเป็นที่อื่นครับ <laughs> พูดทำไมอ่ามาดูกันเลยดีกว่านะครับมาดูตัวหูฟังก่อนเลยนะครับของเรานี่ Transformer อ่ามาชิง นี่เห็นไหมครับไม่แกะกล่องเอี่ยมอ่องอ่าห่อมาอย่างดีครับมาดูกันดูกันเอาตรงตัวนี้อันดับแรกก่อนเลยครับทึดทึดทึดตริง นี่ครับ อย่างเฟี้ยวครับดูดิครับโอ้โห เป็นแบบสีเทาด้านด้านนิดหน่อยแล้วแบบทรายๆเงาเงานะครับสะท้อนแสงเปิดดูนะ โอ้ยมีไฟโอ้ยยังเท่เฮ้ยโอ้ชอบจัง เอาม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 าต้องดูใกล้ๆดูนะนี่ดูดิ มีไฟเหมือนมันเป็นยานอวกาศเป็นแบบเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋วมากดูนะ ปึ๊บ นี่เปิดแล้วไฟขึ้นโอ้โหเท่ครับเท่แล้วเล่นแบบสีฟ้าดำตัดฟ้าครับรู้เรื่องมันมีความรู้สึกเป็นลึกลับเป็นอวกาศดีนะครับสมกับที่เป็นตัว Transformer ตัวหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่าอืมใช่ลืมให้ดูนี้นี่ครับเป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Hasbro ด้วยนะครับนี่นี่ของ Hasbro ของแท้เลยนี่มีรับประกันนะครับสุดยอดอ่ะมาดูตัวหูฟังกันก่อนดีกว่านะครับอ่า อันดับแรกตัวเคสก็สวยแล้วนะมันดูเหมือนเหมือนกระโปรงรถยนต์อะไรอย่างนี้ดีนะครับนี่ครับเป็นหูฟังแบบ in-ear ด้วยนะครับจิ้มเข้าไปในหูแบบนี้ได้อรรถรสเพลงเต็มพิกัดแน่นอนแถมแน่นไม่หลุดชัวร์ๆครับโอ้โห เฮ้ยเท่นะครับแล้วตัวลายเส้นตัวอะไรมันนะสวยเห็นไหมครับลายเส้นมันแบบมันก็ไม่ถึงกับโค้งอ่ะเป็นแบบหักๆประมาณนั้นนะครับดูมีความเป็นหุ่นยนต์นะครับลายเส้นหักๆถ้าเป็นโค้งๆมันจะดูเป็นศิลปะดูมันหมดอันนี้มันลายเส้นหักๆอ่านี่นะ เออทำสวยนะครับนี่อะไรเนี่ยเขียนอะไรเนี่ย Optimus Primal อ๋อเหรอนี่คือ Optimus เหรอครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมตั้งใจเลือกเป็นสีเทามาเพราะเหมือนที่ผมบอกไปผมมี Transformer หลายรุ่นแล้วแล้วก็เป็นสีเหลืองซะเยอะเลยซึ่งมัน มันก็ซ้ำใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันเบื่อนะครับเป็น Bumblebee แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวสีดำดูดุดันมั่งก็ทำออกมาได้ดุสมกับที่ตัวมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับสมกับสีเลยสีเทานะครับเคสแล้วก็ตัวหูฟังจะเป็นสีดำ in-ear ตรงฟองน้ำก็สีดำนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดส่วนตัวนี้ประทับใจเลยนะครับตั้งแต่เปิดมานี่ผมว้าวตั้งแต่เห็นแสงตรงนี้ละเท่มากเลยนะครับแล้วก็ตัวกล่องก็น้ำหนักเบาด้วยนะถือว่าน้ำหนักเบาพอสมควรเลยนะครับด้านหลังเป็นช่องเสียบสายชาร์จ Type C นะครับนี่อ่า อ่าเราเก็บเข้าไปก่อนเรามองข้ามอะไรไปหลายอย่างครับ <laughs> เราย้อนกลับมาดูที่ในกล่องก่อนได้อะไรมาบ้างผมตื่นเต้นกับนี่จนจนลืมดูเลยในกล่องได้อะไรบ้างนะครับอ่าก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมครับโอเคมาดูครับก็เหมือนปกติทั่วไปครับจะมีคู่มือนะครับสายชาร์จแล้วก็จุกหูฟังอีกสองขนาดไว้เปลี่ยนเผื่อบางทีไม่ได้พอดีหูนะครับนี่ในหนึ่งกล่องมีเท่านี้เลยนะครับมาของแบบพื้นฐานแทบทุกอันเลยก็เป็นอย่างนี้หมดสายชาร์จมีไหมพร้อมสายสี่นะครับเยี่ยมเรามาดูในส่วนของสเปคกันดีกว่าครับตัวนี้เป็น bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุดในปัจจุบันนะครับเป็น bluetooth ห้าจุดสี่ เลยนะครับระบบเสียงเป็นแบบ surround ด้วยนะครับเสียงรอบทิศทางเลยมาจากซ้ายขวาทางไหนรู้หมดแบตเตอรี่ตัวหูฟังอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิแอมป์ครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงส่วนแบตเตอรี่ตัวเคสชาร์จอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับรวมๆแล้วทั้งสองอย่างใช้งานได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับหนึ่งวันเต็มๆฟังก์ชันพิเศษอื่นๆนะครับก็คือมี game mode ที่ low latency สี่สิบ มิลลิวินาทีเท่านั้นรวมไปถึงสามารถเชื่อมต่อสองเครื่องพร้อมกันสลับใช้งานได้อย่างสบายๆเลยครับเท่นะเป็นแบบว่าพื้นฐานเท่าที่หูฟังตัวหนึ่งจะมีแล้วครับใส่มาให้ครบเครื่องครับมีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับว้าวมาเชื่อมต่อกันเลยครับเปิด bluetooth ในมือถือครับปึ๊บ รอค้นหาชื่อครับไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไรนะครับอ่ะถ้าเหมือนอย่างเงี้ยไฟมันดับไปแล้วเราเปิดเคสออกมาใส่เข้าไป แล้วหยิบออกมาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับเหมือนมันเปิดไว้นาน <laughs> ก็เลยดับไปอ่าเราเปิดออกมาใหม่ครั้งหนึ่งจึ๊บ อ่านี่ต้องมีไฟขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับอ่าเขาค้นหาใหม่อีกที่ มานี่อ๋อชื่อนี้ครับ ที เอฟ ที สิบ ตัวนี้นะครับเขากดเชื่อมต่อได้เลยปุ๊บแพร จบเสร็จใช้งานได้เลยครับสมัยนี้การเชื่อมต่อ bluetooth ง่าย bluetooth ห้าจุดสี่ ด้วยแหละรวดเร็วทันใจนะครับซึ่งนี้ครับก็มีระบบควบคุมระบบสัมผัสหลังหูฟังตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับเพิ่มเสียงกดหนึ่งครั้งดูนะครับนี่ เห็นไหมครับอ่า กดเพิ่มเสียงปุ๊บ ปุ๊บอ่าเพิ่มเสียงได้ครับหรือจะเล่นเพลงหยุดเพลงครับกดสองครั้งข้างไหนก็ได้ครับนี่หยุด เล่นนะอ่าหรือว่าเปลี่ยนเพลงครับกดสามครั้ง นี่เลื่อนไปเพลงถัดไปครับถ้าจะย้อนกลับไปกดสามครั้งอีกข้างหนึ่งครับข้างซ้ายแทน ปุ๊บนี่ควบคุมให้ตัวหูฟังเลยนะครับรวมไปถึงต้องการเปิด game mode หรืออะไรเงี้ยก็กดค้างแทนครับปึ๊บมันจะมีขึ้นในหูว่า game mode นั่นเองนี่แจ๋วมากแล้วเมื่อใส่อยู่ในหูของผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเท่อะเท่อะอ่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดไอ้ข้างข้างข้าง อ่า ซึ่งตรงนี้ในการใส่ in-ear นะครับก็ต้องระวังนิดนึงในการคุยกับคนรอบข้างเพราะว่าเสียงข้างนอกมันจะเข้าน้อยมากอาจจะได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดเจนเหมือนอย่างเงี้ยเสียงแอร์เสียงบรรยากาศข้างนอกผมไม่ค่อยได้ยินเลยเหมือนมันอุดอยู่ในหูนะครับเพราะฉะนั้นควรจะใช้เวลาต้องการฟังเพลงหรืออยู่คนเดียวเงียบๆจริงๆถ้าเกิดอยู่กันหลายคนพยายามอย่าใส่อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงเพื่อนคุยกันนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยเออเปิดมานั่นเลยแต่พูดถึงเรื่องการฟังเพลงนี้ไม่ต้องห่วงครับเป็นแบบ in-ear แบบนี้รับรองครับอืมเข้าถึงอารมณ์เพลงขั้นสูงสุดเลยครับอืม อ่ามาคราวนี้เรามาทดลองฟังเพลงกันดูดีกว่านะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับเป็นแต่ละย่านเลยว่ามันออกมาเป็นประมาณไหนนะครับไปดูกันหลายๆแนวครับเริ่มจากแนวร็อกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว้าวอันนี้ครับตัวเสียงเบสไม่ใช่เป็นเบสหนักขนาดนั้นนะครับอยู่ในจัดแบบกลางๆค่อนไปทางสูงคือในเพลงร็อกนะมันจะชัดอยู่แล้วพวกเบสพวกกระเดื่องอะไรพวกนี้นะครับได้ยินชัดแล้วก็เป็นลูกแบบออกกลมๆนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับอ้วนท้วมฟังย้วยอะไรแบบนั้นนะครับมันเป็นลูกแบบกลางค่อนไปทางสูงถือว่าได้ยินในระดับแบบพอสมควรเยอะเยอะเยอะกว่าปกติทั่วไปนะครับดีกว่าหูฟังธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ไม่ถึงกับว่าเป็นเบสหนักขนาดนั้นนะครับ อืมเสียงกลางนักร้องถือว่าพุ่งพอสมควรครับจังหวะร้องจังหวะขึ้นเสียงนักร้องเนี่ยทำได้ดีพอสมควรแต่ในเรื่องของเสียงสูงผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะแหลมไปนิดนึงอาจจะมีความแบบเสียดหูเล็กน้อยแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ถึงกับมากขนาดนั้นแต่อยู่ที่แนวเพลงด้วยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกสักแนวหนึ่งเราอีกเพลงหนึ่งเพลงร็อกอีกแบบหนึ่งก็ได้ อืมใช่ครับต้องบอกว่าในตัวเนี้ยเสียงเบสและก็เสียงกลางนี่ถือว่าทำได้ดีเสียงสูงอาจจะมีแค่นิดหน่อยเท่านั้นแต่โดยรวมไม่ได้แย่เพราะว่าสองตัวนั้นมันทำมาได้ดีมันก็พาให้เพลงไปได้ดีนะครับผมลองฟังเป็นแนวแบบแจ๊สอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าจะดีดีได้เป็นอีกแบบหนึ่งลองดูลองดูลองดูอ่าทำลอง jazz and blues นะครับดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใช่ครับตัวเนี้ยผมว่ามันเด่นที่เรื่องเบสอย่างที่บอกเบสกลางค่อนไปทางสูงไม่ได้ถึงกับเบสหนักแต่โดยรวมแล้วเวลาเราฟังอ่ะผมว่าตัวเนี้ยเสียงเบสเด่นมากกว่าเพื่อนเลยในแต่ในทั้งสามย่านนะครับส่วนเรื่องเวทีเสียงนะผมรู้สึกว่าก็อยู่กลางๆเช่นกันไม่ได้แบบว่าแคบเล็กฟังแล้วอึดอัดหรือว่าใหญ่ขนาดฮอลฟังแล้วรู้สึกกว้างโล่งขนาดนั้นอยู่ระดับกลางๆครับกำลังพอดีพอดีประมาณแบบห้องประชุมอะไรประมาณนี้นะครับการวางตำแหน่งเครื่องดนตรีก็ไม่มีปัญหาตามลำดับเลยกลองอยู่ข้างหลังเสียงเครื่องดนตรีพวกเบสกีตาร์อะไรต่างๆอยู่ประมาณกลางๆส่วนเสียงร้องก็พุ่งมาข้างหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีเกินตัวเลยจริงๆนะครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับหูฟัง Transformer รุ่นนี้มันจะมีสามสีนะครับสีเทาแบบนี้สีเหลืองอ๋อยเลยแบบ Bumblebee นะครับแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมแค่ทดลองมาดูส่วนตัวผมจริงๆนะผมก็ชอบสีเหลืองมากกว่ามันดูเท่มันดูสีแจ๋นมันดูมีอะไรดีนะครับแต่อย่างที่บอกผมมีหลายตัวแล้วผมเลยอยากลองเปลี่ยนบ้างนะครับหูฟัง Transformer ออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่ก็คือเฟี้ยวเฟี้ยวจากเคสแล้วเห็นไหมครับเปิดมาแบบ ไฟขึ้นเท่เหมือนแบบบดอ่าเปิดกระโปรงรถปุ๊บไฟรถติดแฟบอะไรอย่างเงี้ยดูดีนะครับถ้าสนใจก็จัดไปได้นะครับผมให้ลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับเป็นหนึ่งตัวที่แบบมันใช้งานง่ายราคาไม่แรงเราสามารถแบบซื้อมาใส่เล่นๆใส่เท่ๆก็ได้อะไรอย่างนี้หรืออย่างผมเนี่ยซื้อมาเก็บซะ <laughs> หาที่ตั้งโชว์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับเออก็แล้วแต่ละกันก็เป็นทางเลือกไว้เพื่อนๆละกันนะครับโอเคครับไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับเผื่ออนาคตมีหูฟังเท่ๆแบบนี้อีกผมจะได้เอามาแนะนำเพื่อนๆอีกไงล่ะครับเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ